สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ ทินนี่ซอฟต์ ดอท คอม นะครับ โดยช่วงนี้ยังอยู่ในเรื่องของ เอ่อ Datetime Picker นะครับ โดยช่วงนี้เราจะเพิ่มฟีเจอร์อีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องของการ แสดง เดือนเนี่ยหลายๆเดือนหน่อยนะครับ จากจากตัวอย่างเนี่ยมันจะมีแค่เดือนเดียวเห็นไหมฮะ ผมก็จะแสดงหลายๆเดือนเลยนะครับ พร้อมกันอย่างเงี้ย เอามาดูกันนะครับ มันจะทำยังไง ผมก็ย้อนกลับ เป็น input เหมือนเดิม โอเคแบบนี้นะครับ จะรันใหม่ ปุ๊บเนี่ยผมก็จะแสดงเดือนประมาณ สามสี่ เดือนเลย พร้อมกันนะครับ ก็ใช้คำสั่งนี้ฮะ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า number of month เอาสัก สี่ เดือนแบบนี้นะครับ ลองดูซิว่ามันจะเป็นตามที่เราบอกไหม อ่าพรึบ ไม่ได้ฮะ มันไม่ขึ้น เพราะอะไร อ๋อ sorry ฮะ เขียนผิดนี่เอง show number of month นะครับ ก็ยังไม่ได้อยู่ อืม number of month เป็นสามนะ of month อืม แล้วก็ show เอ่อ button panel true อ่า show button เลยนะฮะ จะดูสิมันจะออกไหม นี่เป็น button panel นะครับ show button panel โอเค มาต่อนะครับ นี่คือ button panel นะครับ เราก็จะโชว์ได้ด้วย แล้วก็ number of month ต้องเติม s ด้วยนะครับ ถึงจะออกไหม โอเคนะครับ ก็จะเอาหลายๆเดือนก็ได้ เช่นผมจะเอาสัก ห้า เดือนแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะได้อย่างนี้ ห้า เดือนติดติดกันแบบนี้นะครับ เอ้ยนี่ก็จะเลยไป อ่า หายไปไหนแล้ววะ คลิก โอเคนะครับ ก็จะมีปุ่มปิดตัวนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ สาม เดือน พอเหมาะนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ Date Time Picker ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เลือกได้ปกติ <coughs> นะครับ เลือกได้ โอเค อีกอันนึงที่เราจะใช้กันก็คือเรื่องของ อรูปภาพนะครับ รูปภาพคลิกนะฮะ แล้วก็จะไปหารูปก่อน ไปหารูปกันก่อนนะครับ Calendar Icon นะครับ เราจะไปหารูปมาก่อน เล็กๆ น้อยๆพอ ไม่ไม่เอาใหญ่ฮะ เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้นะ ก็เอาไม่ใช่ ก็บันทึกข้อมูลไป ตัวน้อยเนี่ยนะครับ เซฟไป ไปไว้ที่ ไอ ดี AppServ www jQuery ยู ไอ วางไว้ตรงนี้แหละข้างนอกเนี่ยนะครับ แล้วก็ calendar นะครับ เรียบร้อยได้มาแล้ว พอหน้า NetBeans แล้วก็เจอไหม ตัวนี้นะครับ calendar ตัวนี้ แล้วก็ใส่เลย show on นะครับ on เป็นปุ่มนะครับ ให้รูปภาพนี้แสดงบนปุ่ม แล้วก็ใส่รูปภาพไปครับ ก็จะเป็นอะไรครับ calendar dot png แล้วก็กำหนดว่าเปลี่ยนแค่รูปเท่านั้นนะครับ โอเค อ่าลองดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ไหม ตรงนี้ refresh อ่า คลิก ก็จะได้วันที่แบบนี้ สามารถที่จะใส่ปุ่มได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ ออปชันเพิ่มเติมใน Date Time Picker นะครับผม วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ